ครับ ก็ ขอกราบสวัสดีกันเนาะครับกับท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าคือเก่าเนาะครับ หลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันหลายวันเนาะครับ จะบ่ได้ทำคลิปก็เกือบ10กว่าวันเนาะครับ ก็ติด ภารกิจเล็กๆน้อยๆเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เราจะมาคุยกันเนาะครับ คุยกันในเรื่องของการเลือกพืชเนาะครับ ช่วงนี้เขานาแล้งเนาะครับ เขานาแล้งเต็มที่แล้วเนาะครับ เราจะเลือกพืชแบบใดเนาะครับ ที่ให้เหมาะกับพื้นที่แห้งแล้งเนาะครับ สำหรับพืชที่ เหมาะนะครับ ในการปลูกในพื้นที่แห้งแล้งก็มีอยู่หลายชนิดเนาะครับ แต่ว่าทั้งสวนเนาะครับ ทั้งสวนของเฮานี่ จะเน้นไปที่ มะม่วงเนาะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะครับ ที่เฮาจะปลูกในพื้นที่แห้งแล้งเนาะครับ ที่ที่บ่มีระบบน้ำเนาะครับ ที่ที่เป็นเนินเนาะครับ เป็นเนินระบบน้ำบ่ถึงเนาะครับ อาศัย น้ำในช่วงหน้าฝนอย่างเดียวเนาะครับแล้วก็อาศัย ต้นไม้ที่แข็งแรงเนาะครับ ต้นพันธุ์เนาะครับที่แข็งแรงทนทานเนาะครับต่อแรงทนทานต่อ โรคต่างๆเนาะครับ ก็ได้พิจารณาหลายรอบเนาะครับก่อนจะเริ่มปลูกเนาะครับ แล้วก็มีทั้งญาติเนาะครับทั้งญาติที่อยู่อำเภอบ้านแฮดเนาะครับจังหวัดขอนแก่นของเฮาเนาะครับ เพิ่นได้ปลูกเนาะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนาะครับ ก็เลยไปศึกษาเนาะครับศึกษาเรียนรู้มาบ้างเนาะครับ แล้วก็ ทำการปลูกเนาะครับ มาปลูกไว้ที่แรกก็1 ไร่เนาะครับ ที่แรกปลูก1 ไร่เนาะครับปลูก แบบบ่มีต้นทุนเนาะครับ เพราะว่า เมล็ดพันธุ์ เฮาจะได้จากมะม่วง พันธุ์พื้นบ้านเนาะครับมะม่วงกระสอเนาะครับ มะม่วง น้อยมะม่วงใบโบกบ้านเฮาเนาะครับ เอามาเป็นต้นต่อเนาะครับ เอามาปลูกเป็นต้นต่อเนาะครับ นี่คือจุดสำคัญเนาะครับ จุดสำคัญคือเฮาต้องเลือกต้นต่อที่ ทนเนาะครับที่ทนต่อโรคเนาะครับ ส่วนมากที่เฮาไปซื้อ ต้น ที่เสียบยอดเนาะครับ ที่ทำการเสียบยอดในถุงพลาสติกเนาะครับมาปลูกเนาะครับ ถ้าบ่มีระบบน้ำนี้ บ่เหลือเนาะครับ ถึงหน้าแล้งเขาจะตายเนาะครับเราต้องได้รดน้ำเนาะครับ แต่ว่าการปลูกโดยเมล็ดเนาะครับเพาะเมล็ด แล้วก็เอามาปลูกลงดินเนาะครับปลูกลงดิน ต้นเขาจะแข็งแรงเนาะครับ แล้วก็โตไวเนาะครับ บ่เหมือนกับที่เลี้ยงอยู่ในถุงดำเนาะครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะครับในการปลูกพืช ในพื้นที่แห้งแล้งนะครับ พื้นที่เนินเนาะครับที่น้ำบ่ถึงเนาะครับ สำหรับพื้นที่ที่1 ไร่ข้างหลังนี้เนาะครับ เป็น สวนเนาะครับ แต่ก่อนเป็น ทุ่งนาปกติเนาะครับ แต่ว่าเป็นที่ดอนเนาะครับเรียกง่ายๆว่าภาษากลางก็เรียกว่าที่ดอนเนาะครับ แต่บ้านภาษาอีสานนี่เรียกว่าหน้าโน่นเนาะครับ แต่ก่อนเป็นนาเนาะครับเฮ็ดนา ได้เขา บ่ถึงกระสอบเนาะครับ พื้นที่ ทั้งหมดจะ2 ไร่เนาะครับ ข้างบนกับข้างล่างนี่เนาะครับ เฮ็ดนาได้ข้าวบ่ถึงกระสอบทุกปีเนาะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเนาะครับ ปรับเปลี่ยน ในการปลูกพืชเนาะครับ เพื่อเฮ็ดจั่งใดเราจะมีรายได้เข้ามาเนาะครับ ก็ปลูก ต้นตอไว้ประมาณ1 ปีเนาะครับ แล้วก็ ถึง ต้นเขาใหญ่ เท่าประมาณนิ้วมือนี่เนาะครับเราก็จะมาทำการเสียบยอดเนาะครับ เสียบยอดใช้ระยะเวลา2 ปีเนาะครับ รวมกับต้นตอเป็น3 ปีเนาะครับ เขาก็จะ ออกดอกออกผลเนาะครับ สำหรับการ ปลูกมะม่วงเนาะครับ1 ไร่ที่ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ข้างบนนี่ข้างหลังนี่เนาะครับ อายุประมาณ นี่เขาปีที่6เนาะครับ เขาจะได้เก็บเกี่ยวประมาณ ปีที่3เนาะครับของการปลูกเนาะครับ ก็ รายได้เนาะครับก็มีบ้างนิดหน่อยเนาะครับกับปีหนึงก็ตก ประมาณ5 หลักเนาะครับ ก็เป็นรายได้ เสริมของปีเนาะครับเพราะว่าเฮ็ดข้าว ขาดทุนเนาะครับทั้งค่ารถไถเนาะครับ แต่ค่ารถไถก็ขาดทุนแล้วเนาะครับบ่ต้องคิดอย่างอื่นเนาะครับเพราะว่าได้ข้าวบ่ถึงกระสอบเนาะครับ หลังจากที่เราปลูกมาปลูกมะม่วงก็ เฮ็ดให้ เรามีรายได้ขึ้นเนาะครับ ที่ขาย ที่เฮ็ดนาทั้งหมดเนาะครับเหลือที่เฮ็ดนาทั้งหมดนี่7 ไร่เนาะครับประมาณ7 ไร่เนาะครับ เหลือจากกินแล้ว เอาข้าวไปขายเนาะครับ ยังบ่ได้ทอมะม่วงน้ำดอกไม้ สีทองนี่ ไร่เดียวเนาะครับ บอกเลยเนาะครับว่า ขายข้าว ที่เหลือจากกินแล้วนะครับ7 ไร่เนาะครับ บ่ได้เท่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองไร่เดียวเนาะครับ เพราะว่า นี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่ที่ ห่างไกลน้ำเนาะครับ พื้นที่ที่แห้งแล้งเนาะครับ ก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะครับ เพราะว่าการปลูกแบบนี้ มันจะเฮ็ดให้เรามีรายได้เนาะครับ มีรายได้รายปีเพิ่มขึ้นมาเนาะครับเราบ่ต้องดูแลอิหยังยุ่งยากมากมายเนาะครับสำหรับมะม่วงเนาะครับ แค่ ถ้า ปลูกไว้แล้วก็ เราจะปลูกในช่วงต้นฝนเนาะครับ ช่วงต้นฤดูฝนเนาะครับ เราจะเพาะเมล็ดช่วงมะม่วง ใบโบกเนาะครับมะม่วงกระสอนะครับ ออกลูกจะประมาณ เมษาพฤษภาเนาะครับเราก็เลื่อนเพาะเมล็ดแล้วมา ประมาณ2 เดือนเนาะครับ เราจะลงปลูกเนาะครับ ปลูกแล้ว ก็บ่ต้องรดน้ำเนาะครับ ปลูกในช่วงต้นฝนเนาะครับ เราจะบ่ต้องรดน้ำแค่มาตัดหญ้าเนาะครับ ตัดหญ้าให้เขาเคลียร์หญ้าให้ข้างรอบๆต้นให้เขาเนาะครับ บ่ได้ดูแลหยังมากมายเนาะครับ มีแต่เก็บดอกเก็บผลอย่างเดียวนะครับ สำหรับมะม่วงในพื้นที่นี้เนาะครับ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบ บ่ต้องลงทุนเนาะครับ เกือบจะบ่มีต้นทุนเนาะครับ ถ้าไผมีต้นทุนก็ใส่ปุ๋ยให้ปีละครั้งเนาะครับ ส่วนของผมก็ ใส่ปีละครั้งเนาะครับ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเคมีเนาะครับ เพราะว่า ขี้งัวนี่ หนักเนาะครับ แบกขึ้นมาสวนยากเนาะครับขนขึ้นมาสวนยากก็เลย ปีที่แล้วเลยใส่ ปุ๋ยเคมีเนาะครับ ไร่หนึ่งนี่2 ไร่เนาะครับ กับที่ปลูกใหม่ หมดปุ๋ยไปแค่สองถังเนาะครับสองคู่ถังทางบ้านเฮาเนาะครับ ก็ต้นทุนบ่เยอะเนาะครับ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับสำหรับท่านใดที่มีต้นทุนต่ำเนาะครับ เฮาก็บ่แม่นจะปลูกแต่มะม่วงเนาะครับเฮาก็มีฝรั่ง กิมจูเนาะครับ ฝรั่งใส่แดงบ้างเนาะครับแล้วก็ ไผ่เนาะครับไผ่กิมซุ่งเนาะครับ มีต้นมะขามเทศเนาะครับ ปลูกไว้มีน้อยนาเนาะครับ เฮาปลูกพืชผสมผสานเนาะครับแต่ว่าเฮาต้อง เลือกนะครับพื้นที่ที่มันแห้งแล้งเฮาสมควร จะปลูกอีหยังเนาะครับ เพื่อให้มีรายได้ ตลอดปีเนาะครับ เป็นการเกษตร แบบต้นทุนต่ำเนาะครับแล้วก็ ในช่วงที่เฮารอผลผลิตของต้นไม้ยืนต้นนี่เฮาก็จะ ปลูกพืชอายุสั้นเนาะครับมีถั่วเนาะครับมีแตงเนาะครับมีมะเขือเนาะครับ ปลูกแกมกันไว้เนาะครับมีข่าเนาะครับ ที่ได้เก็บขายทุกวันเนาะครับจะมีข่ามะเขือเนาะครับ ช่วงนี้เนาะครับแล้วก็ฝรั่งกิมจูเนาะครับ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะครับ นี่ก็ ส่วนตัวผมก็ได้ออกจากงานประจำเนาะครับงานเป็นงานบริษัทเนาะครับได้ออกมาประมาณเกือบจะ1 ปีแล้วเนาะครับ ก็สามารถอยู่ได้เนาะครับอยู่ได้แบบ พึ่งพาตนเองเนาะครับ บ่ได้เดือดร้อนมากมายเนาะครับ ในการปลูกพืชผสมผสานเนาะครับ ก็เป็นข้อดีที่หลายคนยังบ่ฮู้เนาะครับก็ร่วมกับการทำนาไปด้วยนะครับทำนานี่เขาก็จะทำไว้เพื่อกินเนาะครับ อ๋อครับ จะมีพืชอีกอย่างเนาะครับคือกล้วยเนาะครับที่เราปลูกไว้ก็ได้ขายประจำเนาะครับ ช่วงนี้ก็ได้ตัดเครือไปขายอยู่ตลอดเนาะครับเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาพอเลี้ยง ชีวิตของเราได้อยู่เนาะครับ เดี๋ยวก็ จะพาไปเบิ่งเนาะครับสภาพ ต้นมะม่วงทั้งที่ปลูกใหม่และปลูกเก่าเนาะครับ สวนข้างหลังนี่อายุ6 ปีเต็มแล้วเนาะครับ แล้วก็จะมีขยายเพิ่มอีกเนาะครับเพราะว่าผลผลิต จะบ่พอขายเนาะครับ อยู่นี่เนาะครับเป็นการขายเองเนาะครับบ่ได้ผ่านแม่ค้าพ่อค้าคนกลางเนาะครับ เราจะใช้การขายตรงเนาะครับขายเองเนาะครับ กิโลละก็บ่แพงเนาะครับ ชาวบ้าน ขายในชุมชนเฮาเนาะครับเพิ่นก็สามารถจับต้องได้เนาะครับในราคาที่บ่แพงเป็นกันเองเนาะครับทั้งแจกทั้งแถมไปก็มีเนาะครับเป็นการแบ่งปันเพื่อให้ เป็นการโปรโมทสินค้าเฮาไปในตัวเนาะครับ ช่วงปีที่แล้วก็บ่พอขายเนาะครับลูกค้าก็ถามมาเยอะเนาะครับ ปีนี้ก็เลยต้อง จะขยายเพิ่มอีกเป็นไร่ที่3เนาะครับ ปีหน้านะครับจะขยายเพิ่มอีก1ไร่เนาะครับ เพราะว่าเห็นเงินแล้วก็คือว่าล่ะครับมันก็ อยากได้เนาะครับพอได้ ใส่ในชีวิตประจำวันเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสภาพสวนเนาะครับ ไร่ข้างบนนี่เนาะครับ อายุ 6 ปีแล้วนะครับ ว่าจะเป็นแบบใดเนาะครับ หลังจากที่เราตัดหญ้าไปหลายวันแล้วเนาะครับ เป็น เกือบอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วหญ้าก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับ นี่ก็เป็น สภาพสวนข้างบนเนาะครับ นี่ครับ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1 ไร่เนาะครับนี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เราปลูกเนาะครับ ปลูกใหม่เนาะครับ ในเดือน กรกฎาเนาะครับ กรกฎาที่ผ่านมาเนาะครับ ต้นต่ออายุ ประมาณ 3 เดือนเนาะครับเราก็ขยายเพิ่มอีกเนาะครับ เพราะว่า ผลผลิตบ่พอขายเนาะครับ นี่ครับ ขางนี้ก็จะเป็นมะม่วงเหมือนกันเนาะครับเตรียมด้วยกล้วยเนาะครับ ก็จะปลูกกล้วยไว้รอบข้างนะครับ ครับ ครับป้านี่จะเป็น นี่ครับ อายุ 6 ปีเนาะครับ ข้างล่างนี่จะเป็น สวนมะม่วงอายุ 3 ปีเนาะครับ ก็ มีตายบ้างเนาะครับ ปลูกเสริมขึ้นไปเนาะครับ แต่ปลูกที่แรกก็ 3 ปีเนาะครับ ช่วงนี้เดือน จะเข้าเดือนพฤศจิกาแล้วครับเนาะครับมื้อนี้วันที่ 1 พฤศจิกานะครับ เดือนนี้น่าจะเริ่มออกดอกเนาะครับ น่าจะเริ่มแท่งดอกเนาะครับครับ สวนมะม่วง ต้นมะม่วงทั้งหมดอยู่นี่ 100 ต้นเนาะครับ รวมกับที่ปลูกใหม่เนาะครับ ครับโดนเครื่องตัดหญ้าไปเนาะครับ ส่วนมากจะโดนเครื่องตัดหญ้าเนาะครับ แต่ปลูกเสริมไปเนาะครับ ครับสภาพสวนหลังจากตัดหญ้าแล้วเนาะครับ การปลูก พืชเนาะครับในพื้นที่แห้งแล้ง มันจะมีเทคนิคเนาะครับ เทคนิคบ่ยากเนาะครับเพื่อเฮาหาต้นตอเนาะครับ ต้นตอที่ทนแล้งเนาะครับ มาปลูกเนาะครับนี่ครับ สภาพสวนนะครับนี่ครับ ข้างล่างนี่อายุ 3 ปีเนาะครับ ประมาณนี้ได้เก็บผลผลิตได้ปีที่แล้วแล้วนะครับ มะม่วง สวนล่างนี่เนาะครับ ก็รายได้ปีหนึงก็ ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะครับ ดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะครับบ่ได้ดูแลอย่างหลายปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ บ่ได้ฉีดยาเนาะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีหยังเนาะครับ ปลูกไว้ รอเก็บเอาแต่ลูกอย่างเดียวเนาะครับ ครับทำการห่อเนาะครับเราต้องมีการห่อนะครับบ่ห่อบ่ได้เนาะครับแมลงวันทอง หลายเนาะครับ ครับ ภาพสวนเนาะครับ 6 ปีก็โตพอสมควรเนาะครับ สภาพสวนมะม่วง 1 ไร่เนาะครับ นี่ก็จะเป็นคันแดนเนาะครับ ก็จะปลูกเสริมมาอีกเนาะครับ คันแดน ที่แรกบ่ปลูกเนาะครับ เพราะว่าย้านไฟไหม้มายามแล้งเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็พยายามตัดหญ้านะครับ ให้สะอาด เพื่อไฟจะบ่ได้ลามมานะครับ ก็ปลูกเสริมอีกเนาะครับ ครับ สภาพสวนมะม่วงเนาะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสวนมะม่วงได้ 2 ไร่แล้วเนาะครับ ปีนี้ก็จะทำการปลูกเพิ่มอีกเนาะครับ ปลูกเพิ่มอีก 1 ไร่เนาะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการเนาะครับ สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ก็ขายดีพอสมควรเนาะครับ ก็รายได้พอได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนมะม่วงเนาะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะครับ กดติดตามเนาะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม สำหรับมื้อนี้ ชุมพลคนรากหญ้าก็ขอสวัสดีครับ